ถ้าวันหนึ่งคุณติดอยู่ในตึกที่ไฟไหม้ ข้างหน้าคือหน้าต่าง ข้างหลังคือเปลวเพลิงที่ลุกโชน และในมือมีแค่เหรียญพระเหรียญเดียว คุณจะเชื่อไหมว่าเหรียญเล็กๆนั้นจะพาคุณรอดชีวิต นี่ไม่ใช่คลิปพระแพง แต่คือพระที่อยู่กับคนตอนหนีไฟ ตอนหมดตัว และคิดว่าชีวิตไม่รอดแล้ว ที่นี่ Eager of Know หลวงพ่อคูณไม่ใช่พระของนักสะสมอย่างเดียว แต่คือพระของคนงาน คนขับรถ พ่อค้าแม่ขาย คนที่ชีวิตไม่มีแผนสำรอง บางเหรียญดังเพราะราคา บางเหรียญดังเพราะทั้งประเทศรู้จัก แต่ทั้ง 5 เหรียญนี้ดังเพราะเคยอยู่ในวินาทีเป็นวินาทีตายของคนจริง Eager of Know ขอพาไปรู้จัก 5 เหรียญหลวงพ่อคูณ ในมุมพระบ้านๆ พระที่อยู่กับคนตอนหนีไฟ ตอนอุบัติเหตุ และตอนชีวิตจนมุม 5 เหรียญหลวงพ่อคูณ พระบ้านที่อยู่ในใจคนนับล้าน อันดับที่ 5 เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี 2519 พระของคนเริ่มจากศูนย์ เหรียญนี้ดังจากชีวิตคนจริง ตรงตัวชื่อรุ่นสร้างบารมี ที่เหมือนมีแรงบางอย่างคอยพยุงให้คนที่ล้มนั้นยังลุกต่อไปได้ คนที่ศรัทธารุ่นนี้คือคนทำงาน คนค้าขาย คนไม่มีทุนชีวิต คำพูดที่ได้ยินเหมือนกันก็คือ ไม่ได้ขอให้รวย แต่ขอให้ไปต่อได้ก็พอ รุ่นสร้างบารมีปี 2519 นี้ สร้างโดยวัดบ้านไร่ แจกให้กับลูกศิษย์โดยตรง เป็นเหรียญรุ่นที่ 3 ของหลวงพ่อคูณ จำนวนการสร้างนั้นเพียง 3,736 เหรียญ เป็นทองคำ 19 เหรียญ เงิน 199 เหรียญ นวโลหะ 999 เหรียญ และทองแดง 2,519 เหรียญ ลักษณะเด่นเป็นเหรียญรูปไข่ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อคูณนั่งสมาธิเต็มองค์ ด้านหลังมียันกลางเหรียญระบุชื่อวัดบ้านไร่ ต่อโค้ดชัดคอปรในเหรียญเนื้อเงินและทองแดง และคอปอในเหรียญเนื้อนวโลหะ บางองค์มีจานคาถามะอะอุยานะยาอุอะมะ ด้วยมือของหลวงพ่อคูณเอง ยิ่งหายากและทรงคุณค่ามาก ราคาปัจจุบันสำหรับเหรียญทองแดงมีราคาขึ้นหลัก 3-5 แสนบาท และนวโลหะราคา 6-8 แสนบาท สำหรับเหรียญเงินนั้นราคาแตะหลักล้าน และทองคำสูงถึงหลายล้านบาท อันดับที่ 4 เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นปี 2517 บล็อก 5 แตก จากพระศรัทธาสู่พระประสบการณ์จริง จนถึงเหรียญที่เซียนสายบล็อกตามหา เหรียญรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยม อันดับต้นๆของหลวงพ่อคูณเลยทีเดียว เริ่มจากการที่เป็นพระของคนงาน คนขับรถ คนที่เสี่ยงชีวิต พระที่คนแขวนจริง ชื่อเสียงความขลังและศักดิ์สิทธิ์มาจากประสบการณ์ แคล้วคลาด คุ้มครองภัย จนถูกยกให้เป็นหนึ่งในเหรียญยอดนิยมอันดับต้นๆของหลวงพ่อคูณ สร้างขึ้นเพื่อสร้างกุฏิสงฆ์วัดสระแก้ว จังหวัดนครราชสีมา ปลุกเสกยาวนานกว่า 4 ปี อัดแน่นด้วยคาถามหาอุดและยันครบเครื่อง เชื่อว่าคงกระพัน แคล้วคลาด ป้องกันอันตราย และเสริมเมตตามหานิยม ลักษณะนั้นเป็นรูปเหรียญไข่ มีห่วงในตัว ด้านหน้าเป็นรูปครึ่งองค์ของหลวงพ่อคูณ มีพระคาถาหลวงพ่อคูณปริสุทโธและชื่อวัดบ้านไร่ ด้านหลังเป็นดวงชะตาและคาถาศักดิ์สิทธิ์หลายบท อย่างเช่น นะโมพุทธายะ หัวใจพระรัตนตรัย และยานยาคำห้ามชั่ว ราคาเช่าหาทั่วไปอยู่ที่หลักหมื่นต้นๆ บางองค์พุ่งถึงหลักแสนบาท และที่ทำให้เหรียญนี้ราคาพุ่งเป็นแสนทั้งที่เป็นเหรียญที่หน้าตาเหมือนกัน อยู่ที่ลายเซ็นของโรงงาน บล็อก 5 แตก เป็นรอยแตกเล็กๆ ที่เลข 5 ด้านหลังเกิดจากแม่พิมพ์ใช้งานหนักนี่เอง อันดับที่ 3 เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเจริญพรบนปี 2536 รุ่นที่ครองใจพ่อค้าแม่ค้าทั้งประเทศ นี่คือรุ่นติดโผ เพราะเป็นรุ่นที่คนไทยคนทั่วไปก็มี โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าทั้งประเทศ ดังในเรื่องเมตตา ค้าขาย แคล้วคลาด และโชคลาภ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเจริญพรบนปี 2536 นี้ เป็นวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นที่วัดแจ้งนอกจังหวัดนครราชสีมา เพื่อนำสร้างกุฏิสงฆ์วัดบ้านหาน เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีความสวยงาม ทั้งรูปทรงและการแกะพิมพ์ใบหน้าของหลวงพ่อคูณที่ดูสวยงามและลงตัวมากที่สุดเหรียญหนึ่ง ลักษณะของเหรียญรุ่นนี้ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อคูณครึ่งองค์ ด้านหลังจานเมตตามหานิยมและคำอวยพรอื่นๆทำให้เหรียญนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เหรียญเจริญพรบนปี 2536 นี้ มีหลายเนื้อหลายพิมพ์ มีทั้งแบบตัดปีก ไม่ตัดปีก ต่อโค้ด ไม่ต่อโค้ด พิมพ์เต็มองค์หรือครึ่งองค์ รุ่นนี้ไม่ใช่เหรียญที่ดังเพราะข่าว แต่ดังเพราะช่วยพลิกชีวิตให้สำเร็จและปลอดภัย โดยเฉพาะเรื่องธุรกิจ แขวนแล้วค้าขายลื่นขึ้น รุ่นนี้เนื้อทองแดงทั่วไปราคาเช่าหาที่หลักพันถึงหมื่นต้นๆ แต่ตัวท็อปนั้นก็คือเนื้อเงินตอกเลข9สังคติ ว่ากันว่าสร้างไม่ถึง 50 เหรียญ ซึ่งเช่าหากันมีถึง 6 หลักเลยทีเดียว ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางของขลังที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมาย ให้ท่านร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง ที่บ้านเขียว @HMQ 0599T อันดับที่ 2 เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสหกรณ์ตำนานเหรียญกระโดดตึกลอดจากไฟนรก กว่า 20 ปีก่อนในปี 2536 เกิดโศกนาฏกรรมไฟไหม้โรงงานตุ๊กตาเคเดอร์ มีผู้เสียชีวิตนับร้อย บาดเจ็บเกือบครึ่งพัน ท่ามกลางเปลวเพลิงและควันมรณะ เด็กสาวคนหนึ่งกำเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสหกรณ์นี้แน่น อธิษฐานขอเมตตาบารมี ก่อนตัดสินใจกระโดดจากตึกชั้น 3 ลงมา และเธอรอดอย่างเหนือคำบรรยาย หลังผ่านความตาย เธอเดินทางไปกราบหลวงพ่อคูณที่วัดบ้านไร่ ในศาลานั้นมีผู้คนกว่าร้อย แต่หลวงพ่อกลับหันมาถามเธอพร้อมกับรอยยิ้มว่า มึงใช่ไหมที่กระโดดลงมาจากตึก แล้วมึงกำเหรียญกูแน่นไหม จากคำพูดนี้เองทำให้คนจำทั้งประเทศ เหรียญรุ่นนี้ถูกจำในชื่อเหรียญกระโดดตึก เป็นเนื้อทองแดงลงรักดำรูปหกเหลี่ยม ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อคูณนั่งยองถือมวลยาสูบ ด้านหลังเป็นถุงเงินถุงทอง พร้อมยันและคำว่ารุ่นสหกรณ์ด่านขุนทด สร้างโดยสหกรณ์และปลุกเสกโดยหลวงพ่อคูณเอง แม้ว่าเวลาจะผ่านไป แต่เรื่องราวจากไฟนรกในครั้งนั้นยังทำให้เหรียญรุ่นสหกรณ์หรือรุ่นกระโดดตึกนี้ถูกกล่าวขานและจดจำทั่วประเทศจนถึงทุกวันนี้ มาถึงอันดับที่ 1 เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกปี 2512 เสา 5 รุ่นโยนสะ เสา 5 หรือรุ่นโยนสะนี้คือต้นน้ำศรัทธาทั้งหมด ก่อนจะมีข่าวปาฏิหาริย์ทุกอย่างเริ่มจากเหรียญเล็กๆของพระบ้านๆที่กลายเป็นพระของแผ่นดิน เหรียญรุ่นแรกปี 2512 นี้จัดสร้างที่วัดแจ้งนอกจังหวัดนครราชสีมา เป็นที่ระลึกงานฉลองพระประธานสร้างเพียง 10,000 เหรียญเนื้อทองแดงรมควันเท่านั้น เมื่อเหรียญแจกไม่พอเกิดเสียงครหาว่าแจกแต่คนรวย หลวงพ่อคูณจึงนำเหรียญทั้งหมดโยนลงสระพร้อมบอกว่าใครอยากได้ลงไปงมเอาเองเพื่อความเสมอภาค ตำนานนี้เองทำให้เหรียญนี้ถูกเรียกว่ารุ่นโยนสะ เหรียญส่วนใหญ่จึงมีรอยถลอกและนั่นก็คือเสน่ห์ความศรัทธาที่ผ่านจากมือคนจริงนั่นเอง ลักษณะของเหรียญรุ่นนี้เป็นพิมพ์รูปไข่ ครึ่งองค์ มีบล็อกย่อย จมูกโด่ง และจมูกบี้ บางองค์มีจานอักขระจากหลวงพ่อโดยตรง พุทธคุณเลื่องลือด้านเมตตา แคล้วคลาด ปลอดภัย มีประสบการณ์จริงตั้งแต่ยุคปราบคอมมิวนิสต์จนถึงขั้นที่ทหารอเมริกันยังพกติดตัวออกรบ ปัจจุบันเหรียญรุ่นแรกนี้ราคาเช่าหาอยู่ราวที่ 400,000 ถึง 500,000 บาท บางองค์สภาพสวย มีจาน ขยับแตะเป็นหลักล้าน เพราะนี่ไม่ใช่แค่เหรียญแต่มันคือจุดเริ่มต้นของตำนานหลวงพ่อคูณทั้งประเทศ ราคาพระมีขึ้นลงตามตลาด แต่ความศรัทธาหลวงพ่อคูณไม่เคยลงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ถ้าใครกำลังเหนื่อยกำลังสู้กำลังแบกชีวิตไว้หนักเกินกำลัง ขอให้หลวงพ่อคูณคุ้มครองรักษา ให้แคล้วคลาดจากเคราะห์กรรมที่มองไม่เห็น ให้ทางที่มืดมีแสงนำให้มีกินมีใช้ หนุนดวงคนทำมาค้าขาย มือหยิบเป็นเงินคำพูดเป็นทอง ให้เกิดกับคนที่ได้ดูคลิปนี้ สาธุ หากคุณสนใจอยากเช่าบูชาหลวงพ่อคูณเข้าไปชมได้ที่ชุมชนของเรา หรือสอบถามที่บ้านเขียว @HMQ0599T เพื่อไม่พลาดเรื่องราวแห่งความศักดิ์สิทธิ์และมงคลแก่ชีวิต กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Eager of Know ไว้ด้วย